สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับก็มาถึงคิวของ Multifort นะครับสำหรับปี 2022 นะครับก็ปีนี้นะครับเปิดตัว Multifort Skeleton นะครับ Vertigo นะครับคือมาในรูปแบบของการโชว์กลไกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวด้านหน้าด้านหลังคือโชว์กลไกทั้งหมดใครที่รู้สึกว่าชอบในแนว Multifort นะครับ Multifort คือเป็นนาฬิกาทรงเดรสที่ออกสปอร์ตนิดๆนะครับประมาณว่าเป็นนาฬิกาใส่ทำงานทั่วไปนะครับที่มีความทนทานใกล้เคียงกับนาฬิกาดำน้ำอันนี้คือคอนเซปต์ของ Multifort ที่ผมสัมผัสได้นะครับ วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยจะมี 2 เรือนที่น่าสนใจจริงๆจะมีทั้งหมด 4 หน้าตานะครับวันนี้ที่ผมหยิบมาจะเป็นในรูปแบบของสายสเตนเลสหน้าตัวเรือนสเตนเลสทั้งหมดนะครับแล้วก็หน้าปัดเนี่ยจะหยิบมาในส่วนของตัวสีขาวกับสีดำแอนทราไซต์นะครับซึ่ง 2 เรือนนี้มีอะไรที่แบบโดดเด่นก็คือโดดเด่นแต่ ตำแหน่งที่แบบผมรู้สึกไม่ชอบก็มีนะครับ2เรือนนี้ผมบอกเลยใครที่ชอบ Multifort ชอบอะไรที่ไม่เหมือนใครแล้วก็อยากได้อะไรที่แบบมีเสน่ห์ในตัวของเขาเองเนี่ย2เรือนนี้อย่าพลาดนะครับก็ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับค่อยตัดสินใจเนาะก็เดี๋ยวไปชมสเปคกันก่อนนะครับตัวเรือนนี้นะครับจะทำมาใน case size เหมือนเดิมเลยตาม Multifort ทุกอย่างก็คือ case size อยู่ที่ 42 นะครับ lug to lug อยู่ประมาณ 48 มิลนะครับความหนาบางเพียง 10.6 เท่านั้นเองนะครับหูสายใช้เบอร์ 22 เหมือนเดิมนะครับน้ำหนักพร้อมใส่ยังไม่ตัดสายนะครับอยู่ที่ 151 กรัม เรือนนี้จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง Caliber 80 นะครับที่กลไกตัว Balance Spring หรือว่าชุดจักรเกาะสายใยเนี่ยเป็น Nivachron มาแล้วก็คือจะค่อนข้างที่จะต้านสนามแม่เหล็กค่อนข้างดีแล้วก็มีอัตราการคลาดเคลื่อนที่ต่ำนะครับมันจะใกล้เคียงกับ SI ถ้าเกิดเราสังเกตดูเนาะเครื่องไหนเป็น Nivachron เครื่องนั้นจะไม่มี SI ซึ่งมันก็มีความใกล้เคียงกันพอสมควรหรืออาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้นะครับอันนี้ต้องแล้วแต่คนชอบนะครับใครที่ชอบแบบ ตัววัสดุเน้นการไม่ คลาดเคลื่อนหรืออาจจะเป็นวัสดุที่ใช้ในการทำ balance spring เนี่ยก็ไปดู ฝั่ง SI ก็ถือว่าใช้ได้ระยะยาวก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดเป็นพวก Nivachron เนี้ยการทำตัว balance spring แบบใหม่อย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็สามารถทนทานต่อสนามแม่เหล็กหรือว่าอัตราการคลาดเคลื่อนได้ดีเหมือนกันแต่ทั้งสองแบบก็ยังไม่ได้เทียบเท่านะครับกับพวกโครโนมิเตอร์นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ตัวเรือนกับของเขานะครับเราไปดูในหน้าปัดของเรือนสีขาวกันก่อนนะครับ จริงๆอ่ะเรือนนี้มันจะบอกว่าเป็นสีขาวจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้นะครับเพราะมันมีแค่ส่วนของสีขาวเนี่ยมีแค่ส่วนนี้แค่นั้นเองนะครับส่วนขอบนอกส่วนข้างในเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการเปลือยเครื่องทั้งหมดนะครับแล้วก็ ตาโลโก้กับตา Multifort เนี่ยดันไปทำมาติดอยู่ในกระจกข้างในนะครับเป็นการยิงเลเซอร์แบบสแกนติดเลยนะครับซึ่งข้างนอกเนี่ยจะไม่เป็นไรเวลาไปโดนกระแทกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่เป็นไรนะครับก็จะไม่โดนเพราะว่ามันสแกนอยู่ข้างในนะครับคือมันมีบางอารมณ์นะครับที่ดูสวยนะครับอย่างตำแหน่งเนี้ยผมว่าสวยมากนะครับการมองหน้าปัดตรงๆแบบนี้แล้วก็ตรงชุบเข็มชั่วโมงเข็มนาทีอย่างเงี้ยมันไม่โดนตราเนี่ยผมว่ามันโอเคเลยแต่พอบางจังหวะนะครับที่นะครับเดี๋ยวผมคลายให้ดูนะเรือนนี้เป็นเม็ดเกลียวนะครับต้องคลายเกาะนะครับก่อนตั้งเวลา นะครับคลายเสร็จนะครับดึง2ล็อกนะครับจริงๆอ่ะ Multifort มันจะมีวันที่ใช่ไหมแต่เรือนเนี้ยดึงมาล็อกเดียวจบเลยคือมันมีแค่การตั้งเข็มเท่านั้นเองนะครับก็ ดึงมาเลยนะครับ ถ้าเกิดมาในตำแหน่งเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความงงนิดนึง ในมุมมองบางตำแหน่งถ้าเกิดเรามองในตำแหน่งตรงๆอย่างเงี้ยเราแทบไม่เห็นเข็มชั่วโมงเลยเห็นไหมครับเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแบบหายไปเลย อันนี้คือมันขัดใจนิดนึงในส่วนนี้เวลามันขบกันหรือว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกับตามิโดนะครับส่วนถ้าเกิดมันเลื่อนมาในตำแหน่งที่แบบผ่านไปแล้วอย่างเงี้ย คือผมว่าโอเคหมดนะครับแต่ก็ ติดนิดนึงเนี่ยใครที่ชอบแบบ skeleton อ่ะการอ่านค่าเวลาเนี่ยมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบมันอาจจะไม่ชัดเจนเท่ากับแบบธรรมดาอันนี้เราต้องยอมรับอยู่แล้วก่อนที่เราจะเลือกซื้อ skeleton นะครับซึ่งมันเป็นการโชว์กลไกนะครับการอ่านค่าเวลาเนี่ยแวบแรกเราอาจจะต้องเล็งนิดนึงว่ามันกี่โมงแต่ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาทั่วไปที่หน้าปัดธรรมดาเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนต้องชัดเจนนะครับแต่อันนี้เป็น skeleton นี่เราต้องเข้าใจในจุดนี้เนาะมันจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีตามคอนเซปต์แหละนะครับ เม็ดนี้คือดึงออกมาเลยนะครับไม่มีล็อก1ล็อก2นะครับดึงให้หมดนะครับก็ใครที่สงสัยลองดึงเม็ดดูนะครับมันจะเป็นล็อกเดียวดึงออกมาได้เลยนะครับดึงออกมาในสุดมันก็จะเป็นการตั้งเข็มพอตั้งเสร็จเนี่ยเราก็กดเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับพอกดเข้าไปเนี่ยมันยังไม่ลงล็อกนะครับเราต้อง กดนิดนึงแล้วก็พร้อมกับหมุนไปข้างหน้าแต่ถ้าเกิดเราไม่กดเนี่ยเราหมุนเม็ดเลยเนี่ยมันจะเป็นการขึ้นเกลียว เราจะได้ยินเสียงกลไกชุดลานเนี่ยมันกำลังหมุนขึ้นลานอย่างชัดเจนนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดนิดนึงแล้วก็ หมุนไปข้างหน้านะครับมันก็จะเป็นการเข้าเกลียวเรียบร้อยนะครับตัวเรือนตัวสายของเรือนนี้ผมชอบนะครับมันมีความตัดกันกับของในส่วนของตัวหน้าปัดหน้าปัดอะถ้าเราดูอะมันจะมีลักษณะมันเงาสวยเล่นแสงสุดๆนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งขีดชั่วโมงต่างๆนะครับแล้วก็ตัวสายตัวเรือนเนี่ยมันจะทำออกมาเป็นการขัดตัวเรือนแบบออกด้านๆมันๆเงาๆบางๆไม่ถึงกับมันแบบเงาแวบนะครับก็ให้ feeling ที่แบบเป็นนาฬิกาค่อนข้างที่จะอยู่ในกับสายลุยอะนะครับใครที่ต้องการนาฬิกาเรือนหนึ่งที่แบบอยากใส่แบบลุยได้ด้วยแบบ ชีวิตประจำวันหรือว่าอาชีพของเราเนี่ยแบบต้องการที่เราแบบ active เยอะๆหรืออาจจะเป็นแนวแบบต้องลุยน้ำหรือว่าต้องโดนน้ำบ่อยๆเนี่ยแล้วก็อยากได้นาฬิกาเป็น look สายสเตนเลสแล้วก็อยากได้ look หรูด้วยใส่ทำงานอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเนี่ยมันก็หายากในท้องตลาดนะครับบางทีก็ต้องมองเป็นพวกดำน้ำพอมาเป็นพวกดำน้ำปุ๊บเนี่ยนาฬิกาเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักที่หนักแต่พอมาเป็นเรือนเนี้ยมันจะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างนาฬิกาเดรสกับนาฬิกาสปอร์ตอยู่ประมาณแบบก้ำกึ่งเดรสกับดำน้ำมันอยู่กลางๆนะครับ Multifort ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่ตอบโจทย์สำหรับคนกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับใครที่ต้องการแบบ สายลุยแบบบางๆไม่ถึงกับต้องเอาตัวเรือนให้มันหนักมากมายนะครับแล้วก็อยากได้เป็นเม็ดเกลียว ทาง Multifort ทาง Mido ก็จัดมาให้อยู่ในคอลเลกชันนี้นะครับซึ่ง สเปคอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่พิกัดแบบดำน้ำนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ไล่มาเรื่อยๆจนถึงตัวบานพับนะครับบานพับของเขาเนี่ยแน่นอนครับเป็นบานพับแบบปีกผีเสื้อนะครับสวยงามนะครับเป็นการ โชว์กลไกข้างหลังอย่างสวยเหมือนกันแล้วก็บานพับเนี่ยก็คงไว้เป็นนาฬิกาเดรสนะครับ ก็อันนี้คือฝาหลังของเขาคือสวยมากๆนะครับการโชว์กลไกสวยงามนะครับสไตล์ Multifort เรือนนี้จะไม่ใช่โครโนมิเตอร์นะครับ ก็เรือนนี้ราคาป้ายของเขามา 37,100 นะครับจะมาเท่ากันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าสีขาวนะครับหรือจะเป็นหน้าสีดำแอนทราไซต์นะครับอ่ะเรามาดูในหน้าสีนี้ต่อนะครับคือสีเนี่ย feeling คือมันเป็นนาฬิกา look แบบ ออกโทนมืดๆที่ใส่ได้กับหลายชุดมากกว่าสีขาวโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ทำงานทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกเป็นหน้ามืดๆหน่อยเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง safe หน่อยนะครับอย่างเรือนเนี้ยถึงแม้ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะไม่ออกดำแบบดำสนิทนะครับมันจะเป็นดำออกดำแอนทราไซต์ดำน้ำตาลนิดๆนะมันก็ผมถือว่ามันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะทำตัว skeleton กับสีเนี่ยค่อนข้างตัดกันแต่ถ้าเกิดเขาทำมาสีดำเนี่ยดำเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัว skeleton เนี่ยดู drop ลงไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำสีออกมาได้สวยเหมือนกันแล้วก็พอมองดูคร่าวๆเนี่ยนาฬิกาโชว์กลไกก็ถือว่าชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับก็ผมตั้งให้ดูนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นเรือนนี้จะดีกว่าเรือนเมื่อกี้นิดนึงนะ feeling แบบยังเห็นเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยชัดกว่าเมื่อกี้คือแบบ ต้องเล็งนิดนึงอะถึงจะเห็นแต่อันเนี้ยคือค่อนข้างชัดอยู่เวลาเรามองเวลาอย่างชัดเจนเพราะว่าในส่วนของตัวขีดชั่วโมงเนี่ยมันตัดกับพื้นเนี่ยที่เป็นสีเข้มมันเลยทำให้นาฬิกามองชัดอยู่แต่พอเป็นเรือนเมื่อกี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ลงไปเลยนะครับก็สีนี้ก็จะเป็นสีหนึ่งที่ผมว่าอ่านค่าเวลาชัดกว่าหน้าสีขาวนะครับการตัดแสงต่างๆของทั้ง2เรือนเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นที่1ละถ้าเป็น Multifort นะครับหน้าเขาใสมากๆเหมือนแบบไม่มีอะไรอยู่บนหน้าปัดแล้วก็มองลงไปเจอเครื่องเลยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ชอบนะครับแต่ทุกอย่างสวย ก็ถ้าสีดำ anthracite หรือว่าสีเนี้ยนะ สีดำอย่างเงี้ยนะครับ จุดได้เปรียบของเขาคือการทำตัวโลโก้มาเป็นสีขาว แล้วก็การทำขีดข้างในเนี่ยเป็นตำแหน่งนาทีหรือว่าวินาทีเนี่ยทำออกมาเป็นหนังสือสีขาวเนี่ยมันเลยทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยดูมี detail มากกว่าเรือนสีเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของเรือนนี้เหมือนกัน โดยหลักๆแล้วผมคิดว่าเรือนนี้นะกับเรือนนี้ ถ้าถามผมนะ ถ้าจะเอากลิ่นอายของ skeleton จริงๆจังๆเนี่ย ถ้าผมรู้สึกนะ ผมว่าสีขาวสวยกว่า ถึงแม้ว่ามันจะอ่านมองเวลาได้ไม่ชัดเจนเท่ากับตัวหน้าปัดสีเข้ม แต่ผมว่าสีขาวเนี่ยมันมีเสน่ห์มากกว่า โดยส่วนตัวนะ ผมชอบสีขาวมากกว่า แต่ก็ยังไงมันก็ต้องแล้วแต่ชอบนะครับ ดูที่แบบเราถูกกับสีไหน แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันเราถนัดกับสีไหนนะครับ แต่ทั้งสองเรือนนี้ราคาเท่ากันนะครับ ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมลองทาบให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างข้อแขนของผมอยู่ 6.3 นิ้วนะครับ บนตัว case size ตัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ 42 นะครับ ก็ เพื่อนๆใส่ประมาณไหนกันประมาณนี้ไหมเนาะประมาณนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับใครที่ข้อมือไม่ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถตัดสายให้มันเล็กลงได้นะครับ ตัวสายเนี่ยทำออกมามีลักษณะที่ไม่เงาจนเกินไป สายลักษณะนี้ผมเคยบอกหลายครั้งละ มันไม่ค่อยทิ้งลายนิ้วมือเท่าไหร่ เวลาเราเอามือไปลูบนะครับ เวลาเราเอามือไปโดนมันเนี่ย มันมี feeling เหมือนใส่พวกนาฬิกา Commander ที่แบบไม่ค่อยติดลายนิ้วมือและใครชอบแบบ อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยรำคาญตาเวลาเราเห็นรอยนิ้วมือแบบนาฬิกาที่แบบสวยๆเงาๆมันๆเวลาเราเอามือไปแตะไปโดนเนี่ยบางทีเนี่ยมันรำคาญตาจนต้องหาผ้ามาเช็ด อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ก็ถือว่าลุยอ่ะนะเป็นนาฬิกาสายลุยเป็นการขัดแบบนาฬิกา diver นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าสวยในหน้าปัดสีนี้ นี่คือสีขาวผมชอบสีนี้นะครับ มันรู้สึกว่ามันดูสบายตา มันดูสะอาดตามากกว่า แต่การอ่านค่าเวลาเนี่ยต้องสู้สีนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่นะครับ ก็เนี่ยนะครับ ชัดเจนมาก เห็นเวลาแบบชัดๆเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ออกแนวสปอร์ตนิดๆ เดรสหน่อยๆ ถ้าใครแขนแบบประมาณ 7 นิ้วเนี่ย ผมบอกเลยเรือนนี้เพื่อนๆใส่แบบหล่อมากแน่ๆนะครับ ก็จุดเด่นของพวก skeleton เนี่ยคือหน้าปัดเหมือนมันขยับได้นะครับ อย่างที่ผมแฮกเข็มไว้อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะไม่เห็นหน้าปัดมันขยับ แต่พอเรากดเข็มเข้าไปแบบเนี้ยกดเม็ดนะครับพอกดเม็ดเสร็จเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นมันดุกดิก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 ดิกอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแบบอันนี้มันมีเสน่ห์นะครับ ใครที่ต้องการดู mechanical ดูกลไกชอบเครื่องชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถซื้อเป็นแบบ skeleton ได้นะครับ ไม่ต้องไปหาที่เปิดฝาหลังเอามาดูเองนะ อันนี้ก็คือเป็นการ โชว์เครื่องที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ สวยนะครับ สีดำก็สวยนะ ออก anthracite หน่อยๆนะครับ บน case size ที่ไม่ใหญ่มาก lug to lug ก็ไม่ใหญ่มากนะครับผมว่าสบายแหละนะครับสำหรับคนบ้านเราใส่เรือนนี้ได้สบายแน่ๆนะครับ ก็ทั้งหมดก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าน่าจะถูกใจนะครับ ยังไงลองติชมนิดนึงเนาะคลิปผมปรับแสงให้มันออกดูแบบธรรมชาติแบบแสงสีขาวหน่อยนึงละนะครับ ใครมาดูถึงตรงนี้ก็ถือว่าติดตามกันมาพอสมควรนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยดูแบบ10วิแล้วก็ถามราคาบางทีมันราคาไม่แสดงก็คอมเมนต์ถามนะครับ ก็งงว่าดูอีกหน่อยนึงก็จะเจอราคาแล้วนะครับ ก็ถ้าถึงตรงนี้ก็ฝากติชมคลิปด้วยเนาะว่าแสงแบบนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ปรับเปลี่ยนดีไหมหรือว่าอยากได้แบบเดิมหรือว่ายังไงเนี่ยก็สามารถติชมได้เต็มที่นะครับ อยากให้ปรับตรงไหนใครมีความรู้เรื่องกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแชร์กันได้นะเผื่อจะได้ ดูคลิปสบายตาขึ้น แล้วก็ถูกใจมากขึ้นนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสจาก channel วิมลท่าแพก็ฝากไว้เท่านี้ แล้วเราเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ